สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มสี่สายหวานนะคะ สมาชิกของเราจะมีทั้งหมด สี่ คนนะคะ ประวัติของชานมไข่มุกจะเริ่มต้นที่ไต้หวันค่ะ จะมีวัตถุดิบอะไรบ้าง เรามาชมกันเลยค่ะ
ก็จะเริ่ม
ที่แป้งมันสำปะหลัง สามสิบ กรัมค่ะ แล้วก็น้ำเปล่า สาม ถ้วยตวง น้ำเชื่อม สองร้อย กรัม นมข้นจืด เจ็ดสิบ กรัม ผงชาต่างๆ เช่นชาเขียว ชาดำ เป็นต้นค่ะ เกล็ดน้ำแข็ง ปิ้งต่างๆ เช่นวิปครีมค่ะ อัตราการบริโภคของประเทศของเรานะคะ จะอยู่อันดับหนึ่งคือ หก แก้วต่อเดือน และเป็นสี่อันดับร้านดังนะคะ หนึ่ง ชาวังนั่นเองค่ะ สอง แบล็คแมงโก้นะคะ สาม นะคะก็คือชาขาวค่ะ สี่ นะคะ ชาวังสาขาสุไหงปาดีนะคะ ไปสำรวจร้านกันค่ะ ตามกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของชาววังสาขาสุไหงโกลกนะคะ บรรยากาศคือน่าไปมากแล้วก็ถ่ายรูปได้สวยงามเลยค่ะ ราคาจะเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทนะคะ วันนี้นะคะ เราได้สั่งน้ำชาเขียวกับนมเย็นค่ะ จะบอกว่าอร่อยมากค่ะ ใครจะชอบหวานน้อยหรือว่าหวานมาก สามารถบอกทางร้านได้เลยนะคะ และร้านที่สองค่ะก็จะเป็นวันวันนะคะ เป็นร้านที่อร่อยมากๆร้านหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็กลิ่นรสชาติจะออกไปทางชาหน่อยๆค่ะ ในส่วนตัวรู้สึกว่าอร่อยมากค่ะ การที่เราจะสั่งชาวันๆนะคะ เราก็ต้องกดกริ่งค่ะ แล้วก็บอกเมนูทางร้านไปเลยค่ะ ราคาจะเริ่มต้นแค่ สิบเก้า บาทเองนะคะ ในวันๆนะคะจะแนะนำกับ brown sugar ค่ะ เป็นชา brown sugar นั่นเองนะคะ รสชาติจะออกชาแท้ๆเลยนะคะ มันก็เป็น brown sugar ทั่วไปนี่แหละค่ะ แล้วก็จะออกน้ำชานะคะ อร่อยกันทีเดียวค่ะ ใครจะกินแบบคนหรือว่าแบบเขย่าเขย่าก่อนก็ได้นะคะ รสมันจะออกหวานมันแล้วก็เน้นไปทางชาค่ะ ชาต่อไปนะคะก็เป็น สถานที่ใหม่นะคะ ร้านอยู่หลังเกนติ้งนะคะ ราคาเริ่มต้นแค่ สิบเก้า บาทเช่นกันค่ะ เป็นร้านกีโกชานะคะ ร้านนี้ก็จะบอกว่า อือหือ น้ำเยอะมากค่ะ ให้เราเลือกนะคะ แล้วก็ทั้งอร่อยแล้วก็หอมหวานไม่แพ้กันเลยค่ะ แล้วพวกเราก็ได้สั่งเกี่ยวกับน้ำชาเขียว แล้วก็โกโก้ แล้วก็นมกล้วยนะคะ นมกล้วยตรงนี้นะคะ ที่นี่อร่อยมากเลยค่ะ จะออกเป็นน้ำกล้วยเลยค่ะ แล้วก็ออกชาชาค่ะ ที่สำคัญนะคะ กลิ่นของเขาจะหอมมากเลยค่ะ กลิ่นหอมแบบชาแท้เลยแบบนี้นะคะ ที่สุดท้ายของเรานะคะ ก็คือชาวังสาขาสุไหงปาดีค่ะ เป็นชาวังที่แบบไม่แพ้สาขาไหนๆเลยนะคะ ถึงแม้จะเป็นสาขาเล็กๆ สาขาหนึ่งที่ตั้งอยู่ในเขตสุไหงปาดีนะคะ ยังมีลูกค้ามากมากค่ะ มากมากที่แบบเหมือนสาขาสุไหงโกลกเลยค่ะ น้ำก็จะหอมหวานแล้วก็กลมกล่อมค่ะ ราคาก็จะเริ่มต้นที่ ยี่สิบบาทเหมือนกันค่ะ จะมีอีกร้านนะคะ Black Mango คือเราไม่ไปนะคะ เพราะคนเยอะค่ะ แล้วก็ไม่ทันตลอดเลยนะคะ สี่ร้านนี้หวังว่าจะทำให้ทุกคนได้ไปชิมลองกันนะคะ ตามสถานที่ที่เราตั้งไว้นะคะ ราคาเริ่มต้นแค่ไม่กี่บาทแต่อร่อยแนะนำค่ะ